สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาพ้อแล้วครับมื้อนี้ได้ตำซั่วกุ้ง กินกับไส้กรอกชีสของมักโฟกัสเลยแล้วก็ผักบุ้งผักกับ ผักสลัดคอส แล้วก็ไอ้นั่น หยังก็พริกหวานอ่ะมา แซ่บๆกันครับมา เอาเลยโฟกัส
กัดกินกุ้งก่อนเลย
แซ่บ
เส้นยาว
เอาเลย แซ่บบ่แม่น
อร่อย
แซ่บอีหลี
ไม่เผ็ดมาก
แม่เฮ็ดบ่เผ็ดให้ เสียง นั่นละจับไปเลยลูก ชิมไส้กรอกชีสก่อนนะ ชีสเยิ้มๆเลย
เอาบ้าง
<laughs>
เนี่ย ชีส
กุ้ง
โอ้ อร่อยใช่ไหมล่ะ
แซ่บแห้ง แซ่บไปแท้ ผักบุ้งงามเนี่ย
อร่อยทั้งหมด
บ่เผ็ด แม่นบ่เผ็ดเลยบ่
ติดครัว
อยู่ตรงกลางลูก เนาะ พี่อ๋อ ขนมจีนเนี่ยอ๋อ ม่วนใส่ ไม่เผ็ดเหรอกินพริกหวาน
แก้เผ็ด
อืม อืมก็อ่อนชีสเยิ้มๆเลย
อร่อย
อืม
โอ้
ใส่ปะ จับหมดเลยลูก
มันแป๊บเดียวก็จะหมดละ
<laughs> ของแซ่บเนาะ กินแป๊บเดียวเนาะ เกลี้ยง
สองอันสุดท้าย
อืม เอาอีกบ่ผมกิน
มีอยู่เต็มถาดเลย
บ่ แม่นิ่มจัดมาให้ โฟกัสกิน จุกๆเลยเด้อนี่ นี่ กุ้งเหรอ
เริ่มเผ็ดแล้ว
<laughs> บ่อิ่มบ่ต้องเลิกบ่
กินน้ำก่อน การเริ่มอิ่มแล้วนะ
นะ เด้สุดท้ายใส่กรอก
ถ้าไม่เอาอ่ะ
เอาเลย อ้ำเลย
ชีส
เอาอีกบ่กุ้งเหลือตัวหนึ่ง สุดท้าย
ไม่กินละ
บ่ไหวแล้วบ่ แซ่บแฮง แน่นเลย
โอเค
แซ่บแท้ เกลี้ยงเลย <coughs> ไปบัดนี้อิ่มแล้วก็สิพากันไปเนาะ <coughs> ยังติดปาก เออละ พริก <coughs> ไปเอาเด้อครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินด้วยครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนอนพ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ